ค่ะก็ สวัสดีผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะคะทั้งที่ในห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะแล้วก็ทางระบบทางซูมนะคะก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมการอบรมนะคะในหัวข้อ EPR นะคะ อี พี หนึ่ง นะคะ Introduction of EPR นะคะกิจกรรมในวันนี้ค่ะก็เป็นไปตามแผนการสื่อสารนะคะแล้วก็สร้างการรับรู้ความเข้าใจนะคะเพื่อสร้างความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะเพื่อร่วมพัฒนา EPR ด้านบรรจุภัณฑ์นะคะซึ่งอยู่ภายใต้แผนการขับเคลื่อนนะคะการดำเนินงานการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์ตามหลักการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตนะคะหรือว่า EPR ในระยะห้าปีนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการอบรมอย่างเป็นทางการในครั้งแรกนะคะโดยหลักสูตร ในวันนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะที่ทำให้ผู้เข้าร่วมอบรมนะคะจะได้รู้จัก EPR มากขึ้นนะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือค่ะระหว่างกรมควบคุมมลพิษนะคะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทยนะคะแล้วก็สถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และรีไซเคิลเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่า TIPMSE นะคะ โดยในเริ่มต้นนะคะขออนุญาตนะคะขอสไลด์ถัดไปนิดนึงค่ะ ค่ะก็ เป็นไปตามข้อกำหนดนะคะ พี ดี พี เอ นะคะขออนุญาตบันทึก ภาพนะคะแล้วก็เสียงในการอบรมในครั้งนี้นะคะเพื่อเอาไปใช้เผยแพร่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นจัดทำเป็นหลักสูตรนะคะภายใต้ เอฟ ที ไอ Academy นะคะ ค่ะ ก็ขออนุญาตผู้เข้าร่วมอบรมทั้งทาง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะ ค่ะก็ ขออนุญาตนำเรียนกำหนดการอบรมสักเล็กน้อยนะคะช่วงโดยช่วงแรกอะค่ะจะเป็นการกล่าวเปิดนะคะโดยคุณธงชัยสิริธรนะคะประธานคณะทำงานองค์กรสัมพันธ์นะคะแล้วก็ทางคุณมัทุลีสถิตยุทธการนะคะจากสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทยนะคะจะกล่าวถึงความร่วมมือในการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ ต่อด้วยช่วงของการบรรยายนะคะในหัวข้อ EPR คืออะไรนะคะโดยทางคุณภัทรพลตุลารักษ์นะคะสมาคมการจัดการของเสียแห่งประเทศไทยนะคะหลังจากนั้นเราจะพักเบรกสักสิบนาทีนะคะต่อด้วยการบรรยายในหัวข้อเรื่องของการขับเคลื่อน EPR ในประเทศไทยอะค่ะโดยทาง คุณทวีชัยเจียรนัยขจรนะคะท่านผู้อำนวยการส่วนลดและใช้ประโยชน์ของเสียนะคะกรมควบคุมมลพิษนะคะต่อด้วยเรื่องของการบรรยายในหัวข้อการเตรียมความพร้อมของผู้ประกอบการนะคะโดยทางคุณปติญญาศิลสุภดลนะคะ รองเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยแล้วก็กรรมการของ TIPMSE นะคะ ค่ะแล้วก็ต่อด้วยเราในแต่ละช่วงของการบรรยายอะค่ะเราก็จะมีการเปิด ข้อซักถามนะคะจากทั้งทางออนไลน์แล้วก็ onsite นะคะ ค่ะ ก็ ในช่วงนี้นะคะ ก็ถึงเวลาแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญทางคุณธงชัยสิริธรนะคะประธานคณะทำงานองค์กรสัมพันธ์นะคะ กล่าวเปิดการอบรมในวันนี้นะคะเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านวิทยากรนะครับผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับและท่านผู้แทนจากสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทย นะครับแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมอบรมนะครับในวันนี้ซึ่งทราบว่ามีทั้ง onsite ออนไลน์นะครับในออนไลน์ก็อยู่ประมาณสองร้อยกว่าท่านนะครับที่ได้ลงทะเบียนซึ่งถือว่าเป็น นิมิตหมายนะครับที่สำคัญอันหนึ่งนะครับในการที่จะเริ่มต้นนะครับในการที่จะเรียนรู้ นะครับพื้นฐานของ ระบบ EPR นะครับว่า EPR คืออะไร นะครับกับผมในนามของตัวแทนนะครับของสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์และสิ่ง และรีไซเคิลนะครับเพื่อสิ่งแวดล้อม ของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับมาร่วมเปิดการอบรมนะครับในในวันนี้ นะครับจริงๆแล้วในเรื่องของ EPR นะครับซึ่ง เป็นสิ่งที่ มีสำคัญนะครับอันดับต้นๆนะครับณเวลานี้ในเรื่องของการจัดการในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันว่า นะครับขณะนี้เราได้มีการร่างนะครับอยู่ในขั้นตอนของการร่างนะครับกฎหมายนะครับหรือพรบนะครับเรื่องการการจัดการบรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับโดยทางคอพนะครับหรือทางกรมควบคุมมลพิษนะครับเป็นหลักแล้วก็ที่มีเป้าหมุดหมายนะครับในการที่จะเริ่ม กฎหมายประกาศนะครับก็คือ ซึ่งขณะนี้อยู่ในในในขั้นต้นของการร่างอยู่นะครับแล้วคิดว่าจะต้องประกาศในในปีเจ็ดสิบนะครับแล้วก็คิดว่าจะมีผลบังคับนะครับหลังจากนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับเป็นต้นไป ทางสถาบันการจัดการบรรจุภัณฑ์นะครับหรือทางของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ถือว่าเป็นแกนหลักนะครับในการที่จะ ขับเคลื่อน นะครับในเป็นตัวแทนในของภาคอุตสาหกรรมหรือภาคธุรกิจนะครับในการที่จะขับเคลื่อนให้การจัดการบรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อ สิ่งแวดล้อมนะครับได้ดำเนินการต่อไปนะครับตามหลักของ เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับหรือ ในเรื่องของการทำตัว EPR นะครับเป็นเป็นหลักซึ่งขณะนี้นะครับเรากำลังอยู่ในขั้นตอนนะของการการร่างนะครับพรบและเราก็ไปส่วนร่วมนะครับในการที่จะเข้าไปให้ความเห็นนะครับให้ข้อคิดเห็นในข้อเสนอแนะและก็ทำงานร่วมกันนะครับกับทางภาครัฐซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นนิมิตหมายที่ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับในแง่ของทางภาครัฐเองนะครับก็เปิดโอกาสให้ทางภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือภาคเอกชนเข้าไปมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะดำเนินการนะครับในในในเรื่องนี้นะครับเพื่อให้เป็น ในระบบ EPR นะครับที่เหมาะสมนะครับกับประเทศไทยนะครับ สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งในนะครับในวันนี้ก็คือว่า เรามีความจำเป็นนะครับเพื่อถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นเป็นแผนงานนะครับหลัก ที่สำคัญอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องการทำความเข้าใจนะครับสร้างการรับรู้นะครับเพื่อให้พวกเราทุกๆคนนะครับในในภาคอุตสาหกรรมนะครับหรือภาคธุรกิจ ซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของ EPR ในเรื่องของความรับผิดชอบของผู้ผลิตเท่านั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับเป็น มันเกี่ยวข้องกันในระบบของ value chain นะครับของทั้งระบบนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีความจำเป็นที่พวกเราทุกๆคนนะครับที่ จะต้อง ได้รับการนะครับเรียนรู้และก็เข้าใจนะครับถึงระบบซึ่งถือว่าในวันนี้เองนะครับพวกเราก็คงจะได้ทราบกันว่า EPR คืออะไรนะครับแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะครับจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านในวันนี้และคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับให้กับพวกเราทุกๆคนนะครับเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้น นะครับวันนี้ก็คือในเรื่องของการที่จะเป็นในเรื่อง EPR Introduction นะครับถือว่าเป็นเป็น เอ่อ อี พี หนึ่งนะครับซึ่งเราคงจะต้องมี อี พี ที่สองที่สามนะครับซึ่งจะให้ความเข้มข้นนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้รับความร่วมมือนะครับทั้งทางทาง TIPMSE เองนะครับแล้วก็ทางสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทยนะครับในการที่จะประสานความร่วมมือ นะครับในการที่จะให้องค์ความรู้นะครับกับพวกเรานะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์นะครับกับทุกๆท่านแล้วก็ที่สำคัญก็คือในในภาคผู้ประกอบการนะครับในภาคอุตสาหกรรมของพวกเรานะครับเพื่อที่จะขับเคลื่อนเคียงคู่นะครับไปกับทางภาครัฐ นะครับในการที่จะทำให้กฎหมายในเรื่องของ EPR นะครับเหมาะสม นะครับกับประเทศไทยแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญไม่ใช่เป็นเรื่องของใครคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของทุกๆคนนะครับที่ต้องช่วยกันผลักดันนะครับให้เกิดเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับเพื่อความ ยั่งยืนนะครับของพวกเราของลูกหลานของเราต่อไปในอนาคตนะครับในโอกาสนี้นะครับผมก็ถือโอกาสในการที่จะเปิด อบรมนะครับในใน ในวันนี้นะครับในหัวข้อของ EPR Introduction นะครับขอกราบขอบพระคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณธงชัยสิริธรนะคะ ท่านจะอยู่กับเราจนตลอดทั้งจนจบกิจกรรมนะคะอบรมในวันนี้นะคะค่ะก็ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญคุณมัทุวลีนะคะสถิตยุทธการนะคะประธานสายงานพัฒนาศักยภาพนะคะสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทยอะค่ะกล่าวถึงความร่วมมือในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติและผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่วันนี้ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนของสมาคมเครื่องดื่มอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทยในการมากล่าวถึงความร่วมมือกับ TIPTMSE ในการจัดงานสัมมนาในวันนี้นะคะ งานในวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่จะเป็นเวิร์กช็อปที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง EPR กับสมาชิกทุกๆท่านและผู้ที่สนใจในเรื่องการเก็บกลับบรรจุภัณฑ์นะคะเรายัง เตรียมตัว แล้วก็เปิดเวทีให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ แชร์ประสบการณ์แล้วก็ ซักถามนะคะผู้ทรงคุณวุฒิวันนี้ที่เราได้เชิญมาบรรยายนะคะเพื่อเตรียมพร้อมในการรับมือกับกฎหมาย EPR ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่นานนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนอกจากนี้ เรายังสร้างจิตสำนึกในการดำเนินธุรกิจที่ตระหนักในความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะโดยลดผลกระทบ ทางสิ่งแวดล้อมจากบรรจุภัณฑ์และสินค้าของเรา ดังนั้น ดิฉันจึงมีความยินดีมากที่วันนี้เนี่ยเราได้มีเวทีนี้เกิดขึ้นแล้วก็ ขอเชิญชวนทุกท่านใน Value Chain นะคะร่วม volunteer ในระบบเก็บกลับบรรจุภัณฑ์ร่วมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเก็บกลับแล้วก็สร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมของสังคมไทยเราต่อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทาง คุณ มัทุวลีนะคะพี่หวานของเรานะคะค่ะ